สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนัทณัฐพลนะครับจุลสอนที่ปรึกษาการขายโชว์รูมฟอร์ดพุทธมณฑลสาย 3 by ผู้จัดการซันนี่นั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูรถ everest sport ทั้งสีขาวและสีดำแต่งเต็มนั่นเองนะฮะผมก่อนที่จะไปชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปเลยฮะมาชมกันก่อนเลยครับคันแรกก่อนเลยนะครับผม คันแรกที่อยู่ด้านหลังนี้นะฮะเป็น everest sport นะครับสีขาวมุกนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเราจัดชุดแต่งแล้วก็ยัดอะไรลงไปในคันนี้บ้างเดี๋ยวพาทุกคนนะครับมาชมกันใกล้ๆเลยครับผมอย่างแรกเลยนะฮะเอกลักษณ์ของเขาเนี่ย everest sport นะครับจะมีอักษรเอเวอเรสต์นะครับที่เป็นตัวสีดำเงามาให้จากโรงงานเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับผม นี่คือเอกลักษณ์ของเขาเลยนะฮะตรงนี้นะครับกระจังหน้าเราเปลี่ยนให้เข้ากับสไตล์ของคุณลูกค้านะครับ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้ามาสแตงนั่นเองนะฮะตัวนี้ยอดฮิตมากๆเลยนะครับผมสุดยอดเลยฮะแต่งแล้วสวยงามมากๆแล้วก็มาในเรื่องของตัวชุดครอบไฟนะครับเราใส่ชุดครอบไฟนะครับที่เป็นดำด้านให้กับคุณลูกค้านะครับ everest sport นะครับจะมีไฟ daytime นะครับที่ติดตลอดเวลาแบบนี้นั่นเองนะครับผมนี่คือเอกลักษณ์นะครับของเจ้า everest sport นั่นเองนะครับผมชุดแต่งนะครับเดิมๆจากโรงงานเนี่ยต้องบอกว่าตัดด้วยสีดำเงาอยู่แล้วนะฮะ และที่เห็นอยู่ด้านข้างนี้นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับเราใส่คิ้วล้อ3นิ้วนะครับให้เข้ากับ ตัวรถนะฮะให้มันตัดกันนะครับผมนะครับ ครอบแก้มนะครับมาจากโรงงานเป็นสีดำเงากระจกก็เป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไฮไลท์เลยก็คือเรา wrap หลังคานะครับให้เป็นสีดำด้านนะครับตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวมุกนั่นเองนะครับผมเหมือนกันนะใส่คิ้วกันสาดเอเวอเรสต์นะครับผมมีเบ้ารองมือจับนะครับเวลาเอามือสัมผัสเนี่ยจะได้ไม่เป็นรอยด้วยนะครับผมเดี๋ยวพาทุกคนนะครับมาดูรอบคันกันดีกว่านะฮะเจ้า everest sport นะครับเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยก็จะมีนะครับในเรื่องของตัวชุดแต่งนะครับรอบคันเป็นสีดำเงานั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับคันนี้นะครับเราใส่ไฟเอเวอเรสต์นะครับที่เป็นไฟท้ายเบรกนะครับเวลาเหยียบเบรกนะฮะก็จะขึ้นสีแดงนะครับเวลาถอยก็จะขึ้นสีขาวนะครับนี่คือเป็นไฟคาดท้ายเอเวอเรสต์นั่นเองนะครับผมแล้วเราก็จัดชุดครอบนะครับที่เป็น ไฟท้ายให้กับคุณลูกค้าด้วยนั่นเองนะครับผม เดิมๆจากโรงงานนะครับก็จะเป็นล้อแม็กนะครับขอบ20มานะครับแล้วก็ตัวล้อของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำเงานั่นเองนะครับผม ตกแต่งนะครับจากโรงงานก็สวยแล้วนะครับเราก็เสริมเข้าไปให้กับคุณลูกค้าอีกนะครับสำหรับค่าตัวเจ้ารถคันนี้นะฮะ everest sport สีขาวมุกนะครับราคา 1,439,000 บาทนะครับผม 1,439,000 บาทนะครับผมสำหรับสีขาวมุกนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งฮะจอดข้างๆกันเลยครับมาดูกันเลยฮะ นี่คือ Everest Sport นะครับสีดำดุแต่งเต็มจัดหนักจัดเต็มนะฮะกับคุณลูกค้านั่นเองนะครับพาทุกคนนะครับมาดูได้เลยนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างจัดอะไรไปบ้างนะครับสำหรับราคาคันนี้นะครับ 1,429,000 บาทนะครับผมสำหรับ Everest Sport สีดำนั่นเองนะครับผมด้านหน้าก่อนเลยนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นนะครับตัวนี้จะเป็นสกู๊ปหน้าตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นสัญลักษณ์นะครับเป็นรูปม้านะครับผมตัวนี้เข้ากับตัวรถมากๆเลยสีดำเงาตัดดำด้านนั่นเองนะฮะ อะคริลิกก็มีเช่นเดียวกันนะครับผมคำว่าเอเวอเรสต์นะครับผมแล้วก็จะมีชุดกระจังหน้านะครับตัวนี้ก็เป็นกระจังหน้าเราเปลี่ยนเป็นมัสแตงเหมือนกันนะฮะเอกลักษณ์ของเขาก็จะมีไฟ3จุดนะครับอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านล่างนะครับตัวนี้จะไม่เหมือนใครเลยเพราะว่าเราใส่ชุดกันชนวิกเตอร์นะครับ วิกเตอร์ตัวนี้เราทำสีพิเศษให้กับคุณลูกค้าด้วยนะฮะจะเป็นสีกาไฟนะครับตัวนี้เป็นวิกเตอร์แท้นะครับจะมีโลโก้นะครับวิกเตอร์อยู่ตรงด้านหน้านะครับผม นี่คือเราสั่งทำจากโรงงานเลยนะครับผม แล้วก็ด้านข้างฮะเดี๋ยวพาทุกคนนะครับมาดูว่า รถคันนี้นะครับเปลี่ยนล้อแม็กเป็นอะไรนะครับผม ล้อแม็กนะครับที่คุณลูกค้าเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นล้อแม็กลายมาเวลนะครับผมตัวนี้เป็นตัวขอบ 20 นะครับพร้อมกับยางมอนเตอร์นะครับผมตัวนี้ก็ให้ความดุดันนะครับในการตกแต่งให้ไลฟ์สไตล์ของคุณลูกค้านั่นเองนะครับรอบคันก็จะมีตัวคิ้วล้อมาให้ด้วยกับชุดวิกเตอร์นั่นเองนะครับผม แล้วก็ต้องบอกว่าสีดำเนี่ยก็แทบที่จะไม่ต้องแต่งอะไรมากมายก็เพียงใส่เบ้ารองมือนะครับ มีกันศาสตร์นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผม เดี๋ยวพามาดูนะครับด้านท้ายกันดีกว่านะครับ ด้านท้ายก็เช่นเดียวกันนะฮะตัวนี้นะครับชุดแต่งของเจ้ารถ Everest Sport ของเรานะครับเราจับใส่ไฟท้ายเบรกนะครับต้องบอกว่ารถเกือบทุกคันเลยนะฮะเราใส่ไฟท้ายเบรกนะครับที่เป็นเอเวอเรสต์นะครับเวลาเหยียบเบรกก็จะขึ้นไฟสีแดงนะครับเวลาถอยหลังก็จะขึ้นไฟสีขาวนั่นเองนะฮะสวยงามมากๆเลยนะครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของชุดสเกิร์ตนะครับที่อยู่ตรงด้านท้ายนะฮะนี่เลยฮะ นี่คือสเกิร์ตวิกเตอร์ที่มาพร้อมกับท่อคู่นะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับ แต่งได้ดูดีดูดุดันมากๆเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับชุดแต่งนะฮะที่น้องนัทนะครับมารีวิววันนี้นะครับผมก็ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ กำลังจะออกรถอยู่นะครับ7ที่นั่งนะครับก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็น Everest Sport สีดำ Everest Sport สีขาวมุกนะครับชอบแต่งแบบไหนแนวไหนนะครับของเรามีที่ปรึกษาการขายนะครับ ในเพจของเรานะฮะ คอยตอบนะครับทักแชทนะครับให้กับคุณลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วผมจะมารีวิวรถสวยๆแบบนี้อีกให้กับคุณลูกค้านั่นเองนะครับผมวันนี้ผมต้องขอตัวไปส่งมอบนะครับเจ้า2คันนี้แล้วนะครับและเดี๋ยวกลับมาพบกันคลิปหน้าแต่งอะไรรุ่นอะไรนั่นเองนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ